ดีจ้า วันนี้มาหายอดมะพร้าว มะพร้าวมันถี่ไป ถี่เกิน ตัดให้มันห่างๆ เดี๋ยวเอายอดไปแกง โค่นเลย กว่าจะได้ ยากมาก ดูคนสับซะก่อน แย่เลยคุณลุงฉัน นี่ขาดแล้ว โอ้โห เก่งมาก เก่งมาก แย่เลย คนตัดเหนื่อยเลย <laughs> เฮ้ย
หมดแรงครับหมดแรง
คนตัดเหนื่อยเลย
โอ้ กว่าจะได้กินครับ
ได้แล้ว หนึ่งยอด นี่ คนตัด
แต่สู้ครับสู้ตายสู้ตายครับไม่กลัว
เดี๋ยว เอาไว้แกงหน่อไม้เอ้ย เอาไว้แกงอันนี้ใบยะนาง เราไปดูแกงกันเลย
นี่ครับห้างปิดก็ปิดไป แต่เราคนอยู่ในไร่ในสวน เรามีทรัพยากรธรรมชาติเพียบ
หอมอ่ะ
ยอดมะพร้าวใช่ไหมเขาเรียกยอดมะพร้าวใช่ไหม
หวานมากเลย
ใช่ไหม
ยอดมะพร้าวอ่อน
ยอดมะพร้าวอ่อนครับยอดมะพร้าวอ่อนเดี๋ยวเย็นนี้ทำกับข้าวไม่กลัวล็อกห้างปิดไปแมคโครโลตัสเราไม่กลัว เราหากินในไร่ของเราเยอะแยะ ในแม่น้ำปาน
หวานหวาน หวานมาก
ก็เป็นของเรา ปลาก็เป็นของเรา ฮะเนี่ยในไร่เรามีพอไม่อดตายอยู่แล้ว เห็นไหม Clear River เนี่ยเขาหาได้ทุกวัน ผึ้งก็ตีเอง อาหารธรรมชาติในไร่เราก็หาเองครับ โอเคนะครับแค่นี้ก่อนนะครับพี่น้องโอ้ไม่กลัวหรอกครับ
สวัสดีจ้า ได้ยอดมะพร้าวมาก็เอามาแกง นี่ไง มียอดมะพร้าว ยอดมะพร้าวที่ฟันมา แล้วก็หน่อไม้ เห็ด ยอดมะรุม ข้าวเบือ พริก หอม ตะไคร้ โขลกละเอียด น้ำยะนาง คั้นเองสดๆ สีเขียวน่ากินมาก ใส่ลงไปยอดมะพร้าว ยอดมะพร้าวอ่อน หน่อไม้ เห็ด คนให้เข้ากัน คนก่อนนะ แล้วค่อยตั้งไฟ ใส่หมูจ้า หมูสามชั้นใส่ลงไปเลย แซ่บแน่นอนหม้อนี้ เดือดแล้ว โอ้โห น่ากินมาก ดูสิ ปรุงเครื่อง ใส่น้ำปลาร้าลงไปจ้ะ ปลาร้าสูตร Clear River ต้มเอง ผงชูรส คือผงอร่อย ใส่ลงไปเลย ใส่น้อย อร่อยน้อย ใส่มาก อร่อยมาก ใส่น้อยก็ร่วงน้อย ใส่มากก็ร่วงมาก เดือดแล้วก็ใส่มะรุมลงไป ยอดมะรุม ปิดท้ายด้วยยอดชะอม สุกแล้วค่ะ เสร็จแล้วจ้า แกงยอดมะพร้าว ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง Clear River ด้วยนะคะ มากินด้วยกันจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย มีผึ้งด้วย ผึ้งด้วยนะจ๊ะ วันนี้ 2 ลัง